นี่ รถคันบักใหญ่
นี่กูไม่ได้อยากใช้คำว่าไม่มีเด็ก บ้า เด็ก
เขาจอดเห็นอย่างกัน ไอ้ที่เราเห็น ที่ตอนไปตอนกลับที่มัน
เปลี่ยนขับตกไม่รู้
ที่ ที่มันอยู่ตรง ที่มันอยู่ตรงปั๊มตรง ตรงตรงปักธงชัยนั่นไงไอ้
อ่ะฮะ แต่แต่แต่
ดูมันคันใหญ่แค่ไหน
แม่แม่
โอ้
ดู
มันทำให้สิ่งนี้
นี่
มันบอกแม่กูข้อ
สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ไหนเนี่ย ช่องสงำศรีสะเกษ
กับพ่อ